สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการโคจรยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระพุธนั่นเองค่ะดาวพระพุธนะคะจะโคจรผิดปกตินะคะ โคจรวิปริตในช่วงวันที่ สี่ เมษายนไปจนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นระยะเวลาประมาณ สอง เดือนตรงนี้นะคะ ซึ่งการที่ดาวพระพุธโคจรผิดปกติในลักษณะนี้จะส่งผลทำให้ผู้คนเกิดความโลภ เกิดการหลอกลวง เกิดเอกสารสัญญงสัญญาหรือคำพูดคำจาที่มันอาจจะไม่น่าเชื่อถือเกิดขึ้นได้นะคะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีมีเรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องใด มีเรื่องด้านใดบ้างที่คุณจะต้องรอบคอบนั่นเองค่ะ ดาวพระพุธโคจรทั้งพักทั้งมนและเสริฐนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการโคจรที่ผิดปกติเลยนะ การโคจรลักษณะนี้ส่งผลกระทบต่อทุกๆคนอย่างแน่นอนเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ในช่วงวันที่ สี่ เมษายน ไปจนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดาวพระพุธนะคะ ได้ทำการโคจรผิดปกติ โคจรวิปริตนะคะ เข้ามายังราศีเมษนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าดาวพระพุธนะคะ จะมาเจอกันกับดาวพระราหูสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลและลัคนาราศีอื่นๆจะต้องระมัดระวังกันนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดต่างๆนานา เพราะว่าดาวพระพุธและดาวพระราหูสองตัวนี้สองดาวนี้มาเจอกัน อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นได้ดูแลตัวเองให้ดีจะเดินทางไปไหนมาไหนป้องกันนะคะใส่แมสล้างมือตลอดเวลาด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงนะต่อมาค่ะดาวพระพุธนะคะอย่างที่สมัยบอกไปว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่สุภะหมายถึงการเดินทางไกลสุภะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองค่ะแล้วดาวมาโคจรผิดปกติแบบนี้ชาวลัคนาราศีตุลต้องระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่คำพูดคำจาบางอย่างของคุณอาจจะทำให้ตัวคุณเองที่เกิดความเดือดร้อนจากคำพูดเพราะฉะนั้นจะพูดจะจาอะไรต้องระมัดระวังให้ดีรอบคอบให้ดีคิดก่อนพูดคิดก่อนพิมพ์คิดก่อนเขียนทุ ทุกๆการสื่อสารชาวตุลต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ การเดินทางไปไหนมาไหน สมมุติว่าคุณวางแพลนไปแล้ว คุณนัดไปแล้วว่าคุณจะเดินทางวันนี้ คุณจะนัดเจอกับเพื่อนวันนี้ ปรากฏว่ามันมีเหตุที่จะต้องเลื่อนค่ะ มันอาจจะไม่เป็นไปตามนัดค่ะ ก็ต้องมีแผนสำรองไว้ด้วยนะคะ ส่วนดาวพระพุธนะคะ อีกภพเรือนหนึ่งที่ครองอยู่นั่นก็คือ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะ วินาศหมายถึงปุบปับทันทีทันใด วินาศหมายถึงเซอร์ไพรส์ไม่ทันตั้งตัว วินาศหมายถึงเบื้องหลัง ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่เข้ามาแบบกระทันหันกับตัวคุณนะคะ ทำให้คุณแบบว่าโอ้โหตั้งตัวไม่ทันเลย อาจจะเป็นรายจ่ายที่มันเป็นแบบจ่ายฉุกเฉินจริงๆ ไม่ได้อยู่ใน plan ไม่ได้อยู่ในแผน ไม่ได้คิดไว้เลยแบบนี้นะคะ หรืออีกประการหนึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางไกลแบบกระทันหันก็เป็นไปได้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลต้องเตรียมรับมือกับทุกสิ่งที่จะพบเจอให้ดีด้วยนะ ตั้งตัวอย่างมีสติค่ะ ใช้ชีวิตอย่างรอบคอบค่ะ เรื่องที่ไม่ดีมันจะปัดเป่าและเบาลงไปได้เยอะเลยค่ะ ต่อมานะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะ ลาภะหมายถึงโอกาส โชคลาภ ความสำเร็จ หมายถึงเงินก้อน มรณะนะคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะคะ การปรับขั้นปรับตำแหน่ง มรณะหมายถึงมรดกนะคะ มรณะยังหมายถึงเสื่อม หมายถึงช้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วการที่ดาวพระพุธโคจรผิดปกติโคจรวิปริตนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน ไปจนถึงช่วงเดือนมิถุนายน สอง เดือนตรงนี้นะคะ ย่อมส่งผลต่อชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างแน่นอนค่ะ ที่แน่ๆเลย ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระมัดระวังอุปกรณ์สื่อสาร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ iPad Notebook นะคะ อาจจะเสื่อมเสีย อาจจะพัง คุณต้องเอาไปซ่อมนะคะ คุณต้องเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น อาจจะเป็นค่าโทรศัพท์ที่มันสูงขึ้น ค่าอินเทอร์เน็ตที่แพงขึ้น ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสารเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ต้องรอบคอบให้ดีค่ะ ประการต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของคำพูดคำจานะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก อย่าเพิ่งรับปากใคร ถ้าคุณไม่มั่นใจจริงๆนะคะ ต้องเอาให้มั่นใจ ต้องเอาให้ชัวร์ก่อน ถึงค่อยรับปากนะ ถ้าเกิดไม่มั่นใจ อย่าเพิ่งไปรับปากเลย ถ้าไม่มั่นใจบอกไม่มั่นใจแบบนี้จะดีกว่า แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจแล้วคุณไปรับปากว่าเออทำได้แน่นอนแบบนี้นะ พอผลสุดท้ายมันไม่ได้ขึ้นมา ผลเสียจะมาเกิดที่ตัวคุณ คุณอาจจะไม่ได้รับความเชื่อถือ ไม่ได้รับความไว้วางใจแล้ว หรืออาจจะทำให้ชื่อเสียงของคุณเปลี่ยนไปก็เป็นไปได้นะ ต้องระมัดระวังและรอบคอบด้วยค่ะ การเกื้อหนุนสนับสนุนจากคนรอบข้างยังได้รับมุมที่ดีอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ แล้วก็ประการต่อมาให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายค่ะ การเงินจ่ายจุกจิกหน่อยนะคะ ช่วงนี้จะมีการจ่ายไปกับเรื่องของครอบครัว ไปกับเรื่องของบุตรลูกหลาน ไปกับเรื่องของบริวารค่อนข้างจุกจิกเลยนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูนะคะ ดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ กัมมะคือการงานนะคะ กัมมะคือการกระทำค่ะ ส่วนปัตตนินะคะ หมายถึงคนรัก คู่รัก คู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner ปัตตนิหมายถึงการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง คำพูดคำจาแบบนี้ก็ได้นะ และปัตตนิยังหมายถึงคำสัญญาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังเลยนะ ในช่วงนี้ถ้าคุณมีธุรกิจธุรกรรม เอกสารสัญญงสัญญาต่างๆนะคะ ต้องมีลายลักษณ์อักษรนะ ต้องมีพยานเซ็นรับรู้นะคะ เอกสารเกิดการผิดพลาดได้ง่ายมากๆ ข้อมูลบางอย่างอาจจะรั่วไหลนะคะ สัญญาที่เกี่ยวข้องกับการเช่าซื้อนะคะ การจะซื้อจะขายต่างๆนานา ต้องเช็คให้ละเอียด เช็คให้รอบคอบ ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาภายหลังด้วยนะคะ ปัตตนิหมายถึงปฏิสัมพันธ์ คุณเจอกับใคร คุณพูดคุยกับใคร ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ บางทีชาวลัคนาราศีธนูอาจจะหลุดพูดคำพูดที่ไม่น่ารักออกมา พูดคำที่ค่อนข้างจะวีนเหวี่ยงใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่อยากจะฝากเตือนกันไว้นะคะ อีกเรือนหนึ่งนะคะที่ดาวพระพุธครองอยู่นั่นก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะค่ะ อย่างที่บอกไปว่ากัมมะคือการงานกัมมะคือการกระทำนะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังการกระทำของตัวเองในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรผิดปกติแบบนี้ อาจจะขี้หลงขี้ลืมค่ะ อาจจะมีของลืม อย่างเช่นโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์ต่างๆนานานะคะ พังชำรุดหรือว่าอาจจะลืมไว้ทำหายอะไรอย่างเงี้ย ขี้หลงขี้ลืมสติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวก็ต้องระมัดระวังด้วยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูอยากจะฝากเตือนกันไว้ในเรื่องของการงานค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีไอเดียอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่อยากจะเก็บไว้เป็นความลับ ไอเดียเจ๋งๆที่ต้องบอกให้หัวหน้างานรู้นะคะ ก็บอกหัวหน้างานเพียงคนเดียวอย่าเพิ่งไปเล่าให้คนอื่นฟัง อาจจะถูกก๊อปปี้ผลงาน อาจจะถูกลอกผลงานก็เป็นไปได้ในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องรอบคอบกันสักนิดหนึ่งนะ อีกประการหนึ่งการงานของชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเข้ามาค่ะ ทำให้คุณเกิดความอึดอัดยากลำบากในการตัดสินใจนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอบคอบหน่อยนะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรผิดปกติแบบนี้ กินระยะเวลาประมาณสองเดือนค่ะ ทุกๆลัคนาราศีใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่างรอบคอบ เพราะดาวพระพุธเป็นดาวที่ส่งผลค่อนข้างรวดเร็วนะคะ เวลาทำการโคจรยกย้ายก็มักจะส่งผลแบบทันทีทันใดนะ ชาวลัคนาราศีธนูและทุกๆลัคนาราศีต้องตั้งสติในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ